กินข้าวเสร็จยังเรามีบอลมาให้เล่นด้วยเนี่ยอยากเล่นไหมอยากเล่นไหม มองใหญ่เลย อู้ตื่นเต้นกับบอลนะสิอยากเล่นนะสิรีบๆกินข้าวนะโอเคป่ะเฮ้ยมันอยากเล่นนะเนี่ยเอาเตะเลยนี่เตะงี้ ไปไปวิ่งมาวิ่งวิ่งมาเร็วเร็วเร็วเตะเตะเร็ว มันมีไว้ให้เตะไม่ไม่มีให้ดมเฮ้ยเร็ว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  พี่เผือกเตะเร็ว นี่มันเตะงี้อย่าเตะให้ดู ไปไปวิ่งเก็บมา ไปไปวิ่งเก็บมาเร็วเร็วเร็วไปวิ่งเก็บมาไปไงสนุกกว่าเอาขาจุ่มน้ำไหมเตรียมรับลูกบอลนะครับเอา พี่โค พี่โคจะหนีทำไมพี่เผือกเล่นบอลเปล่าเผือก ไปแล้วไปแล้ว พี่เผือก พี่เผือกไปไหนอะ ไม่เล่นเหรอดูพี่เผือกดิหนีไปคอกวัวเฉยเลยพี่โคพี่โคเล่นกับผมไหมพี่โครับนะนี่ รับเร็วรับเร็ว โอ้ งอนแล้วนะ นี่ เรางอนแล้วนะเรางอนทุกตัวด้วย เรางอนนายด้วยตอนแรกนายดูเหมือนจะเล่นกับเราอ่ะนายก็ไม่เล่นอ่ะ ทาครีมกันแดดด้วยนะครับ